สามข้อที่ห้ามทำถ้าไม่อยากให้ปลาทองหงายท้อง ห้ามทำสิ่งนี้เด็ดขาด หนึ่ง เปลี่ยนน้ำเยอะเกินไป จนแรงดันน้ำในตู้เปลี่ยนแบบฉับพลัน และเติมน้ำลงไปใหม่แบบรวดเร็ว จะทำให้ปลาปรับสภาพไม่ทัน จะทำให้หงายท้องได้ สอง อุณหภูมิในตู้เปลี่ยนแบบฉับพลัน ในกรณีที่เปลี่ยนน้ำ น้ำเก่าหรือน้ำใหม่ที่มีอุณหภูมิแตกต่างกันเกินไป พอมาผสมรวมกันอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันรวดเร็ว ปลาปรับสภาพร่างกายไม่ทันทำให้หงายท้องได้ง่าย สาม ห้ามให้อาหารมากเกินไป ให้อาหารแต่ละครั้งให้ปลากินหมดภายใน สามถึงห้า นาที ถ้าไม่หมดให้ตักออกทันที การให้อาหารมากเกินไปจะทำให้ปลาหงายท้องได้ เพราะปลาจะย่อยและขับถ่ายออกมาไม่ทัน และยังส่งผลเสียกับสภาพน้ำทำให้น้ำเน่าเสียไวได้อีกด้วย และอีกหนึ่งสิ่งป้องกันปลาหงายท้องที่ดีที่สุด ให้กินอาหารที่ช่วยขับลม ขับถ่าย ช่วยย่อย อย่างเช่น deepbloat มีส่วนผสมของจิ้งหรีด โปรตีนสูงและดี ปลาย่อยง่าย และยังมีถั่วลันเตา วีเจิมหมัก ช่วยในการขับถ่ายขับลม ป้องกันปลาหงายท้องได้ด้วย ในตะกร้าก็มีนะ ส่งฟรีด้วยล่ะ เดี๋ยวหาว่าไม่บอก